นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของอนุพันธ์อันดับสูงนะครับ อ่าอะไรคืออนุพันธ์อันดับสูงนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เราได้ทำการอะไรเราได้ทำการหาอนุพันธ์ไปแล้วใช่ไหมซึ่งเราก็หาอนุพันธ์ไป อ่า อันหนึงนะครับ ครั้งหนึ่งอันดับแรกนะครับ ก็คือการ diff ไปหนึ่งครั้งเรียกว่า diff หนึ่งครั้งแหละนะครับ ทีนี้ถ้าเราเกิดเรามี y เท่ากับ fx เนาะ และอนุพันธ์ของ f prime อ่ะก็คือการ diff มันหนึ่งครั้งแล้ว แล้วก็ไป diff มันอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ว่าอนุพันธ์อันดับสอง เนี่ยอนุพันธ์ของ f prime เห็นไหม ก็คืออะไรอ่ะคือหาอนุพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะเขียนแทนด้วยขีดสองขีด f แล้วก็ขีดสองขีด ในทำนองเดียวกันนะครับ กับอันดับสามอันดับสี่ก็คือการการ diff ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ diff กี่ครั้งก็ว่ากันไปนะครับ diff หนึ่งครั้ง diff สองครั้งนะครับ <coughs> อ่ะนี่เราสามารถแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้ <coughs> สังเกตดูตรงนี้ครับ สัญลักษณ์นี้ เนี่ยนะครับ f prime x ก็คือการ diff ครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยคือ diff ครั้ง diff ฟังก์ชัน fx เทียบตัวแปร x ครับขีดสองครั้งนะครับก็คือการอะไรคือการเนี่ยที่เรา diff มาแล้วหนึ่งครั้งเนี่ย เราก็มา diff มันอีกรอบหนึ่ง โอเคครับหรือใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ <coughs> เห็นไหมเลขสองอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เลขสองตัวนี้ก็อยู่ตรง x นะครับ ถ้าอนุพันธ์อันดับสามครับอนุพันธ์อันดับสามมันก็จะอยู่ในรูปของอะไรครับอนุพันธ์อันดับสามก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ diff อ่า อ่ากำลังสามเนาะแล้วก็ dx กำลังสามตรงนี้นะครับ แล้วก็ f x เนี่ย diff ครั้งที่สาม โอเคนะครับถ้าในกรณีทั่วๆไปเราก็จะเขียนลักษณะแบบนี้แทนนะครับ คือมันขีดเยอะมันก็ไม่ไหวนะเนี่ยมัน สามขีดเนี่ยมันก็เริ่มสี่ขีดก็ไม่ไหวแล้วก็ใช้เป็น ใช้เป็นอะไรใช้เป็น n เอานะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าอนุพันธ์อันดับสี่นะครับ ถ้าเราเป็นอนุพันธ์อันดับสี่ก็จะเป็น f สี่ x อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมีความหมายว่าอะไรมีความหมายว่า diff ครั้งที่สี่นะครับ diff ครั้งที่สี่ของอะไรของฟังก์ชัน fx ก็แค่นั้น โอเคนะครับ ลักษณะนี้ <coughs> โอเคนะครับ <coughs> เราสามารถเขียนแทนได้อีกหลายแบบมากนะครับลักษณะแบบนี้ถ้าถ้า y เฉยๆ y อยู่รูปของ fx ใช่ไหมก็เขียนเป็น dy by dx ที่เราคุ้นเคยนะครับ แล้วก็อนุพันธ์อันดับสองเห็นไหมนะครับของ y เห็นไหมครับอนุพันธ์อันดับสามอย่างเงี้ย หรือก็อาจเจอลักษณะอย่างนี้แทนครับ เป็นการขีดขีดเส้นเอานะครับ แล้วเขียน y แทน อ่าคราวนี้มาลองดูตัวอย่างนะครับ fx เท่ากับตรงนี้แล้วนะครับ ลองมาดูช่วยกันหาอนุพันธ์นะครับ อนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนะครับ ผมก็ขีดอย่างนี้เลยนะครับ f prime x อนุพันธ์อันดับหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ สาม x กำลังสี่ก็เป็นสี่ สาม สิบสอง สิบสอง x ยกกำลังสาม ลบด้วยเท่าไหร่ ลบด้วย หก x ถูกไหมกำลังสอง แล้วก็บวกด้วย สอง x แล้วก็ลบสี่ diff สองได้ศูนย์ถัดไปอนุพันธ์อันดับสองครับ อนุพันธ์อันดับสองก็ขีดสองขีดนะครับ ก็เท่ากับ กับเท่าไหร่เท่ากับอ่า สิบสอง สาม สามสิบหก สามสิบหก x ยกกำลังสองแล้วก็ลบด้วย สิบสอง x แล้วก็บวกด้วยสอง โอเคนะครับ ถัดไปนะครับอนุพันธ์อันดับสาม อันดับสามนะครับก็เท่ากับเท่าไหร่ สามสิบหกคูณสองก็เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง x ลบสิบสองเนี่ย อันดับ อันดับสี่ครับอันดับสี่ อันดับสี่นะครับ ก็เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับเจ็ดสิบสอง x อันดับห้าครับ อนุพันธ์อันดับห้านะครับขี้เกียจขีดแล้วนะเขียนห้า เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับศูนย์และเราจะเห็นว่าอนุพันธ์ อันดับที่ n ไปเรื่อยๆนะครับ อันดับที่ n ไปเรื่อยก็จะเท่ากับศูนย์สำหรับอะไรครับเมื่อ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับห้าเป็นต้นไปเนี่ยจะกลายเป็นศูนย์หมดเลย โอเคครับนี่คืออนุพันธ์อันดับสูงก็ไม่มีอะไรครับก็แค่แค่ดิฟมันซ้ำไปเรื่อย ดิฟมันซ้ำไปเรื่อยนะครับหลักการก็ปกติ